ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า พระวรสารวันนี้ พูดถึงเรื่องการภาวนา บทข้าแต่พระบิดาที่พระเยซูเจ้าบอกกับชาวบ้านในวันนี้ก็คือว่า อย่าไปพร่ำอย่าไปสวดเยอะแยะอย่าไป กล่าวถ้อยคำมากมายเหลือเกิน ขอให้สวดบทข้าแต่พระบิดาด้วยดี ด้วยความตั้งใจและนำไปปฏิบัติด้วย ดูแล้วมันเป็นบทสวดที่ บทสวดเดียวที่พระเป็นเจ้าสอนเรา ส่วนบทอื่นก็พระศาสนาจักรสอนก็ไม่ได้หมายความว่าไม่มีคุณค่าแต่บทสวดที่มีคุณค่าที่สุดก็คือบทข้าแต่พระบิดาแบ่งออกเป็นหกส่วน ส่วนที่หนึ่งนั้นก็พูดถึงว่าพระนามของพระองค์นั้นจงได้รับการเทิดทูนทั่วโลก ก็คือการที่ทำให้พระองค์ได้เป็นที่รู้จัก แก่มนุษย์ว่าเขาเป็นลูกของพระองค์และเขาก็บอกขอบคุณพระองค์เขาก็สนทนากับพระองค์ได้อันนี้เป็นเรื่องง่ายๆเรื่องที่สอง ขอให้พระอาณาจักรของพระองค์จงมาถึงเป็นอาณาจักรแห่งความรักอาณาจักรแห่งการให้อภัยอาณาจักรของความเป็นพี่เป็นน้องได้มาถึงพวกเรา ทุกๆทุกๆวัน และการที่สาม คือ ขอให้น้ำพระทัยของพระเป็นเจ้านั้นเป็นไปในตัวเราในครอบครัวของเราในสังคมของเราเหมือนกับที่เป็นไปในแผ่นดินและในสวรรค์ นอกนั้นอีกสามข้อข้างหลังนั้นก็ง่ายนิดเดียวก็คือเราสวดขอเพื่อความจำเป็นของฝ่ายกายฝ่ายวิญญาณของเรา อย่างเช่นอาหารการกินก็ให้มีเสื้อผ้าก็ต้องให้มีแล้วก็เงินทองก็ขอให้มีไม่รวยแต่ก็ให้มีพอพออยู่พอใช้ แล้วก็หลังจากนั้นก็บอกขอพระองค์ได้โปรดอภัยบาปของเราเหมือนเราให้อภัยแก่คนอื่น สิ่งนี้เป็นสิ่งที่พวกเราต้องตระหนักเหมือนกันพี่น้องเพราะว่าหลายหลายคนเนี่ยก็ยังเครียดแค้นคนอื่นอยู่ทั้งๆที่เข้าวัด ฉะนั้นการเข้าวัดไม่ได้ทำให้เขาเนี่ยดีขึ้น เพราะเขายังไม่พร้อมที่จะสนองสิ่งที่พระเยซูเจ้าขอให้เราสวดและสวดด้วยความจริงใจ คือให้อภัยแก่คนอื่นเหมือนที่พระเป็นเจ้าให้อภัยแก่เรา และก็บทสุดท้ายก็คืออย่าให้เราได้แพ้การประจน เพราะว่า อย่างสุภาษิตจีนเขาบอกว่า ไม่มีเราไม่สามารถที่จะไล่นก ของความชั่วร้ายต่างๆ เป็นนกชนิดพิเศษเนี่ย ไม่ให้บินเหนือหัวของเราก็คือไม่ให้มันมายุ่งมามาวุ่นวายแต่ว่าเราสามารถที่จะไล่นก ไม่ให้มันทำรังอยู่บนศีรษะของเราถูกต้อง ถ้าเราไม่ไม่ยอมให้การประจนเข้ามาในตัวของเราเราก็จะไม่แพ้การประจนมันมาปั๊บ จัดการมันเลยพี่น้องขอไล่มันออกตั้งแต่นาทีแรกจะเป็นเรื่องอะไรก็ได้ไล่ออกไปและในที่สุดพวกเราก็จะมีจิตใจที่งดงาม ดังนี้ คำภาวนาของพระเป็นเจ้าก็เป็นจริง ขอพี่น้องจงได้รับพระพรของพระเป็นเจ้าทั่วหน้าครับพี่น้อง
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์